ถ้าลูกไม่ทำการบ้านจะทำยังไงดีเดี๋ยวยกตัวอย่างเคสนี้เนาะอายุ 4 ขวบนะคะไปโรงเรียนแล้วแล้วก็มีการบ้านทุกวันการบ้านก็คือเขียนนะคะเขียนตามเส้นปะนี่แหละวันละหน้าถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราก็รู้สึกว่างานมันง่ายมากเลยใช่ไหมคะแค่นี้เองแต่ถ้าเรามองเด็ก4 ขวบนะคะที่สามารถนั่งได้ประมาณไม่เกิน10 นาทีนะคะ เขาจะต้องทำให้เสร็จแล้วก็นึกถึงว่ามือของลูกเนี่ยยังไม่แข็งแรงดีพอการที่จะกำหนดทิศทางนะแล้วก็กำหนดให้เขียนได้ตามที่เส้นประเขาบอกเนี่ยต้องใช้เวลานะคะเป็นงานที่ยาก เพราะนั้นเราต้องมาช่วยดูค่ะว่าเอ๊ะ ที่ลูกไม่ทำเนี่ยเพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่างานมันยากเกินไปหรือเปล่านะอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะบางคนบอกว่าลูกขี้เกียจลูกไม่ยอมทำเนี่ยครูแนนไม่เชื่อว่าลูกจะขี้เกียจนะคะหรือว่าเขาไม่ยอมทำเพราะเขาขี้เกียจก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามันไม่ใช่วัยที่เขาจะต้องมาเขียนหรือมาทำอะไรแบบนี้เด็กๆวัยนี้ชอบเล่นชอบสนุกชอบใช้พลังงานนะคะ หรือบางคนนะจะพาลูกมาเขียนเนี่ยก็พาไปเล่นก่อนนะไปเขาเรียกว่าอะไรเอาพลังงานออกเพื่อเด็กจะได้แบบเหนื่อยไงแล้วก็จะได้สงบนั่งอยู่ได้นิ่งสักพักหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ว่านิ่งจนแบบทำเสร็จพรึดทีเดียวนะคะอันนี้ไม่ใช่นะที่เราหงุดหงิดเพราะเรารู้สึกว่าลูกหนึ่งทำช้าทำไม่ทันใจเรานะคะแต่เรามามองใหม่นะคะเปลี่ยนมุมมองใหม่คือเด็ก4 ขวบเนี่ย กล้ามเนื้อมือยังไม่แข็งแรงการกำหนดทิศทางนะคะระหว่างมือตาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขาสามารถเขียนได้บ้าง เป็นเรื่องที่ดีมากนะเป็นเรื่องที่ดีมากเขาเขียนได้อย่าลืมชมนะไม่ใช่คอยแต่บอกว่าเขียนเร็วๆรีบสิเร็วๆเข้าอย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่าเขียนก็ช้าแล้วถูกเร่งอย่างเงี้ยก็จะถูกกระตุ้นเราก็จะทำให้แทนที่จะเร็วก็ช้า นะคะเพราะฉะนั้นเน้นวิธีการค่อยๆให้ลูกทำถ้าลูกต้องทำถ้าคุณพ่อคุณแม่ต้องการนะก็คือให้เขาเขียนให้เสร็จกำหนดเวลาไปเลยอาจจะหน้าหนึ่งครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะต้องให้เวลาเขานะก็จะมีบ้างที่เขียนได้ตัว2ตัวแล้วลุกไปคุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่ไปตามกลับมานะช่วงเวลาที่ตามก็ไม่ต้องโกรธนะคะไม่ต้องหงุดหงิดเพราะนี่คือลักษณะของเด็ก นะตามกลับมาเขียนตามกลับมาทำนะเขียนได้ทำได้ก็ต้องชมกันด้วยจะได้มีกำลังใจทำนะคะไม่มีทางที่เด็กวัยนี้จะทำพรืดเดียวเสร็จนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของลูกเราจะได้ไม่หงุดหงิดจะได้ไม่โกรธจะได้ไม่แบบทุบตีกันหรือเสียน้ำตาเวลาทำการบ้านเพราะถ้าเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์อะค่ะเด็กจะไม่ชอบเรียนหนังสืออันนี้เตือนไว้นะสวัสดีค่ะ